กายธรรมพระอนาคามีและก็กายธรรมพระอรหันต์ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิ่งอย่างเดียว พอนิ่งไปก็ตกศูนย์ไปเรื่อยๆ ใจก็เป็นอิสรภาพไปเรื่อยๆ อิสรภาพจากกิเลสอาสวะเพิ่มขึ้น ก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่ยั้ง ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์ จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านก็นำวิธีการที่ท่านได้บรรลุ มาสั่งสอนพระสาวก เมื่อพระสาวกทำตามท่าน ก็ได้บรรลุทำตามท่าน คือบรรลุมรรคผลนิพพาน ตามท่าน ด้วยการหยุดกับนิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งให้ถูกส่วนทีเดียว เพราะฉะนั้นเราผู้มาในภายหลัง จะต้องเดินตามรอยท่าน ในการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะว่าพยายามมานะ เอาความทะยานอยาก ตึงใจเราไปติดกับสิ่งภายนอก มามากมายแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับ ใจที่หยุดนิ่ง จนกระทั่งลืมไปเลย ว่ามีสิ่งที่ดีที่ประเสริฐ ที่จะทำให้ชีวิตนี้บริสุทธิ์บริบูรณ์ สมความปรารถนาได้เนี่ยมีอยู่ในตัว ความทะยานอยากทำให้จิตไม่บริสุทธิ์ คืออยากได้อยากมีอยากเป็น อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เมื่อใจหยุด จากความอยากทั้งหลาย นิ่งถูกส่วน ก็ตกศูนย์ดังกล่าวนั่นแหละ หลุดพ้นเป็นอิสรภาพ จากสิ่งเหล่านั้น ที่พยายามมารเขาบังคับเอาไว้นะหลุด ก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ก็ถึงความเห็นแจ้งรู้แจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นหยุดนี้จึงเป็นตัวสำเร็จ ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุธรรมได้ ตามที่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวเอาไว้ เพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้กันให้ได้นะจ๊ะ ฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่างเบาๆสบายๆ พอถูกส่วนใจก็จะหลุดจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะที่ละเอียด คือกายก็เบาขึ้น ใจก็เบาขึ้น ใสขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น โปร่งขึ้น โล่งขึ้น ว่างขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหมือนไม่มีตัว เหมือนไม่มีร่างกาย จะหายไปเลย เหลือแต่ใจที่นิ่ง